บุ้งวันนี้ทำไรอยู่ฉันคิดถึงเธอรู้ไหมบุ้งแค่อยากจะบอกให้รู้ฉันขาดเธอไม่ได้สักทีถึงจะรีบเธอแบบนี้แต่รู้ดีว่าปุ้งน่ารักทุกวันยิ่งถ้ายิ่งยิ่งทำใจสั่นแค่ได้เรียบบุ้งก็พอใจ แค่อยากจะอ้อนเธอจิวู่ใกล้ไม่ไปไหนไกลไม่ต้องห่วงฉันขอแค่เธอเข้าใจว่าบุ้มเป็นคำที่รักมากมายบุ้ม,ม,ม,มคิดถึงป,ปลาจจ่าเปลาอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆบุ้ม จะบอกให้ฟังอีกครั้งถ้าคือคนเดียวในใจฉันไม่ว่าใครจะพูดอะไรบุ้งน่ารักในสายตาฉันใคเรียกบุงแบบนี้ทุกวันก็สุขใจไปทั้งวันเลยนะปุง้งก่อยากจะอ้อนเธอจะอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหนไกลไม่ต้องห่วงฉันขอแค่เธอเข้าใจว่าปุง้งเป็นคำที่รักมากมายปุง้งอยากอยู่แบบนี้นานๆุ้ง,งจะอ้อนแบบนี้ ความสุขของฉันไม่ว่าจะยังไงก็รักเธอนะ Boom I wanna stay like this for a long time uh, I wanna treat like this every day Boom uh, you are my happiness no matter what I love อยู่ใกล้ใไม่ไปไหนไกลไม่ต้องหูฉันขอแค่เธอเข้าใจว่าบุ้มเป็นคำที่รักมากมายบุ้มอยากอยู่แบบนี้นานๆบุ้มจะอ้อนแบบนี้ทุกวันบุ้มเธอคือความสุขของฉันไม่ว่าจะยังไงก็รักเธอนะบุ้มแค่อยากจะอ้อนเธอจะอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหนไกลไม่ต้องหูฉันขอแค่เธอเข้าใจว่าบุ้มเป็นคำที่รักมากมายบอยากอยู่แบบนี้น เธอคือความสุขของฉันไม่ว่าจะยังไงก็รักธนะอย่าอยู่แบบนี้นานๆจะออนแบบนี้ทุกวันเธอคือความสุขของฉันไม่ว่าจะยังไงก็รักเธอนะแค่อยากจะออนเธอจี่อยู่ไใกล้ไม่ไปไหนไกลไม่ต้องห่วงฉันข,ขอแค่เธอเข้าใจว่า แบบนี้นานแล้วจะอ่อนแบบนี้ทุกวันมันมีทุกคนเธอคือความสุขของฉันไม่ว่าจะยังไงก็รักเธอนะ Boom